สวัสดีครับ Pipat ช่างสร้างบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูเรื่องชื่อของโครงเหล็กหลังคานะครับ โครงหลังคาเหล็กนะครับ ที่ เราเรียกกันนะครับ ที่ทีมงานเราเรียกกันนะครับ ผมเพราะว่าบ้านก็จะเอาเป็นตัวนี้ก่อนละกันนะครับ เป็นตัวทรงโมเดิร์นหมาแหงนที่เราเรียกกันนะครับ เพราะว่า มีหลายท่านก็ บางท่านนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่ามันมีชื่ออะไรบ้างนะครับพอดี ผมจะเอาชื่อตามที่ผมเรียกแล้วกันนะครับ ก็อาจจะ ผิดถูกยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกชื่อนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ผิดนะครับ ผม ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่ประกอบกับโครงหลังคาเหล็กของทรงโมเดิร์นหมาแหงนนะครับ ผม เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าค่อยเอาเป็นทรงจั่วหรือทรงอย่างอื่นไปนะครับ ผม อันนี้คือเอาที่ผม เรียกกันนะครับ ผม อันนี้ก็คือขั้นแรกหลังจากที่เราตั้งเสาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะติดแผ่น plate นะครับ ผม อันนี้ลำดับที่1เลยนะครับ ก็คือเราทำระดับแล้วก็ ติดแผ่น plate นะครับ แผ่น plate นี้ก็จะติด ด้วยวิธีการใช้ plate เจาะรูก็ได้หรือไม่เจาะก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ของผมผมจะใช้วิธีเจาะรูนะครับ แผ่น plate ก็แล้วแต่ความหนานะครับ ผมจะเจาะรู4รูนะครับ เพื่อให้เข้ากับเหล็กเส้นเสานะครับเหล็กเสาที่เราโผล่ไว้นะครับ ผม เสร็จแล้วเราก็ตัดเพื่อให้ได้ระดับนะครับ ผมเราตัดเหล็กนะครับ ผมให้เหล็กสอดลงไปในรูนะครับ ผมแล้วก็เชื่อมเจียวนะครับ ผม แผ่น plate แล้วแต่ความหนานะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็แล้วแต่ความกว้างของเสาเราเท่าหน้าเสานะครับ ผม แล้วแต่ว่าเสาบางทีหน้า8เราก็เอา20เซนอย่างนี้นะครับ ผมหน้า6ก็15เซนประมาณนี้นะครับ ผม พอต่อมาก็จะเป็นอาเสนะครับอาเสนี่ก็คือไว้รัดหัวเสานะครับ ผม หรือรัดคอเสานะครับ ผมอาเสนะครับ อาเสเนี่ยแล้วแต่นะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเรียกชื่อแล้วแต่ ทางจังหวัดนะครับ ผมอย่างจังหวัดทางผมก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าหลักๆภาษากลางนะครับ ก็จะเรียกว่าอาเสนะครับ หรือคานนั่นแหละครับ ผม แต่ว่าตัวนี้เราเป็นโครงเหล็กเราก็จะเรียกอาเสนะครับ ผม อาเสก็แล้วแต่เรานะครับ เราจะใช้เหล็กขนาดไหนนะครับ แล้วแต่หน้างานกำหนดนะครับ แต่ของผมถ้าบ้านลักษณะนี้ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้เป็นเหล็ก กล่อง4นิ้วบ้าง หรือไม่ก็เหล็กตัว C 4นิ้วประกบกันนะครับ ผมแล้วแต่ว่าสเปคงานนะครับ อาเสนี่ก็จะรัดตามคอเสานะครับ ผมแล้วก็ไปตามผนังที่เราจะก่อขึ้นมา เราก็ต้องดูตามแบบแปลนด้วยนะครับ ผม นะครับต่อมาก็จะเป็นดั้งนะครับ ผมหลังจากติดอาเสเสร็จแล้วก็จะเป็นดั้ง ดั้งก็เหมือนกันนะครับ ตาม slope หลังคาของบ้านทรงโมเดิร์นหมาแหงนนะครับ ตัวหน้าก็จะสูงแล้วก็ไล่ ไปตามหัวเสานะครับ ก็จะเป็นตัวรองแล้วก็ตัวริมไปอย่างนั้นนะครับ ผม ครับดั้งก็อย่างบ้านหลังนี้ส่วนใหญ่ครับ ถ้าผมทำทรงนี้ก็อยู่ความสูงประมาณ 90 ถึงเมตรหนึ่งแล้วแต่เราชอบนะครับ ผม ความลาดเอียงของ หลังคานะครับ นะครับถ้าเป็นทีมงานเราทำเราจะทำอย่างนี้นะผมจะประกอบทีเดียวเสร็จจากพื้นเลยนะครับอันนี้คือผมย้อนกลับมาถึงทีมงานถ้าทีมงานเราทำตัวล่าง จะเป็นอาเสก็จะเป็นดั้งเป็นยันทันในตัวเลยครับแล้วผมก็จะยกติดตั้งเลยนะครับผม เนี่ยตัวล่างก็จะเป็นอาเสนะนี่คือถ้าทีมงานเราทำนะครับเราจะทำประมาณอย่างนี้เลยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมไล่กลับมาดูที่ทีมงานเราทำกันนะครับผม แล้วก็ดั้งนะครับดั้งเราก็จะประกอบเสร็จเลยนะครับเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวบนนี่ก็จะเป็นจันทันเนี่ยก็จะเป็น3ใน1ตัวนะครับผมจริงๆแล้วจะเป็น4ใน1ตัวเพราะว่ามันจะมีโครงรับผนังไปด้วยเลยนะครับผม คืออย่างถ้าทีมงานเราทำเราก็จะทำไปอย่างนี้นะครับผมเวลานั้นเราจะขึ้นไปประกอบข้างบนทีเดียวเลย นี่ครับอย่างเช่นตัวนี้ คือตัวนี้ถ้าเราประกอบเสร็จแล้วนะครับเราจะประกอบจากนี้นะเราจะประกอบจากพื้นเนี่ยตัวสีขาวตัวตั้งนั่นก็จะเป็นตัวรับผนังไปด้วยนะครับ ผนังก็จะเป็นผนังเชอร่าหรือผนัง อะไรก็ได้นะครับที่จะเป็นผนังใต้หลังคานะครับถ้าเป็นบ้านทรงโมเดิร์นหมาเงี้ยเราจะทำลักษณะนี้คือจะเป็น4ใน1เลยนะครับคือ4ใน1ตัวนะครับคือเบ็ดเสร็จขึ้นไปนะครับแล้วก็ไป ทำตัวรับจันทันนะครับตัวคานรับจันทันคือจะเป็นตัวแบบนี้นะครับผมเนี่ยเราก็จะใส่ช่วงเสาขึ้นไปประกอบข้างบนเลยครับ อันนี้คือทางทีมงานเราทำนะครับเราจะทำอย่างนี้ก็เลยผมก็เลยจะเรียกชื่อมันว่าเป็นคานรับจันทันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ลักษณะเดียวกันนะครับ ลักษณะเดียวกันกับการที่วางอย่างทั่วไปก็ทำนะครับผมคือทั่วไปก็จะวางอาเสแล้วก็มาดั้งจันทันนะครับผม แล้วก็คานรับจันทันก็จะไม่วิ่งเหมือนกันนะครับผมในลักษณะนี้นะ อย่างผมทำประกอบอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาประกอบจันทันเนี่ย จันทันก็จะเสริม กลางอีกอย่างละตัวถ้าบ้านหลังนี้ก็จะกว้าง7เมตรอย่างนี้นะครับผม กว้าง7เมตรเนี่ยลึก10เมตรนะครับผมหลังนี้ ก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้เลยนะครับคืออันนี้เอาเป็นเรียกชื่อนะครับผม คือตัวบนก่อนที่เราจะติดแปรก็จะเป็นจันทันนะครับผม แต่ถ้าเป็นทีมงานผมทำก็จะมีตัวยื่นรับจันทันริมอีกนะครับเพราะว่าบ้านเนี่ยมันต้องมียื่นหน้ายื่นหลังยื่นข้างนะครับผม ส่วนจันทันเรายื่นหน้ายื่นหลังอยู่แล้วนะคราวนี้ก็เหลือตัวยื่นข้างนะครับ ตัวยื่นข้างเนี่ย จริงๆแล้วเราทำได้หลายวิธีนะครับจะเป็นอาเสก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างของผมผมจะใช้เป็นตัวรับจันทันริมนะเพื่อจะ มามีตัวจันทันริมอีกตัวอีกสองข้างนะครับซ้ายขวาอย่างละตัว แล้วเราก็จะปิดกรอบนะครับผม พอเราใส่จันทันเสร็จแล้วเราก็จะปิดกรอบด้านหน้าด้านหลังเพื่อปิด จันทันนะครับผมปิดจันทันเอาไว้ติดเชิงชายนะครับผม เนี่ยครับลักษณะนี้ก็คือเราก็จะปิดกรอบปิดหน้าปิดหลังนะครับอันนี้เรื่องเหล็กแล้วแต่ขนาด ที่เราจะใช้นะครับส่วนใหญ่ผมจันทันเนี่ยถ้าบ้านลักษณะนี้ ผมจะใช้เหล็ก4นิ้วนะครับผม ตัวนี้ก็คือตัวโครงรับผนังนะครับผมตัว รับผนังใต้หลังคานะครับที่เราจะติดเป็นไม้เชอร่านะครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้ไม้เชอร่านะครับเป็นผนังบ้านเป็นผนังใต้หลังคาของบ้านทรงโมเดิร์นหมาแหงนนะครับผม ผมจะเรียกว่าผนังใต้หลังคานะครับผมเพราะว่าจะเป็นผนังวิ่งรอบนะครับผมส่วนใหญ่เราก็จะใช้เป็นผนังเชอร่านะครับ อย่างที่ เราทำหลายๆหลังนะครับผมเนี่ยถ้าเรามองจากข้างบนก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ อันนี้คือพร้อมที่จะติดแปนะครับแปก็คือแปเนี่ยอยู่บนสุดนะครับแป แล้วแต่เราจะใช้นะครับปกติอย่างบ้านประมาณนี้ผมก็จะใช้เป็นเหล็กนิ้วครึ่งเหล็กกล่องนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับผม แล้วก็วางระยะห่างอยู่ที่80เซน80เซนนะครับถ้าเป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับ ถ้าเป็นหลังคากระเบื้องหรือหลังคาประเภทอื่นก็ แล้วแต่ว่าเราจะต้องวางยังไงให้มันเหมาะสมกันนะครับผมเหมาะสมกับแผ่นหลังคาที่เราใช้นะครับผม เนี่ยครับเสร็จแล้วทรงก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้เลยนะครับ พอเรา อย่างนี้นะครับพอเราติดจันทันเสร็จแล้วนะเราก็เตรียมแปนะเนี่ยแปเราก็จะเตรียมไว้ต่อไว้เพื่อไปขึ้นไปติดตั้งนะครับผม คือก่อนที่จะติดหลังคาก็จะต้องเป็นแปนะครับผม คือตัวล่างเป็นอาเสเป็นอาเสขึ้นมาดั้งแล้วก็จันทันนะครับผม จันทันแล้วก็แปนะครับผมแปเสร็จแล้วเราถึงจะติดเชิงชายแล้วก็มุงหลังคานะครับ ก็ชื่อก็มีไม่กี่อย่างนะครับถ้าเป็นหลังคาทรงประมาณนี้นะครับเดี๋ยว เนี่ยครับแปถ้าเราติดแล้วนะครับเราก็จะอยู่มองเห็นข้างบนเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคือตัวบนสุดที่จะเป็นแปนะก่อนที่เราจะมุงหลังคานะครับผม นะครับพอเราติดแปเสร็จแล้วนะครับผม แปเราติดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพอได้ระยะอะไรเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็จะติดเชิงชาย นะผม ไม้เชิงชายก็จะถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะเป็นไม้จริงนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยทุกวันเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นไม้เทียมนะ หรือเป็นไม้เชอร่าที่เราเรียกกันนะครับหน้า8หน้า10หรือ แล้วแต่ขนาดที่เราต้องการนะครับหน้า6ก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นบ้านลักษณะนี้ ผมจะใช้อยู่ที่หน้า8นิ้วความหนาอยู่ที่ประมาณ 1.6 มิลประมาณนี้นะนี่เชิงชาย ความยาวก็จะมี3เมตร4เมตรนะครับผมแล้วแต่ว่ายี่ห้อหรือแล้วแต่เราเลือกนะครับผม อย่างส่วนใหญ่ผมจะใช้ประมาณ4เมตรเพราะว่ามันได้ต่อยาวดีนะ เนี่ยครับของผมถ้าผมทำงานลักษณะนี้ผมจะติดกรอบไว้รอบเพื่อเวลาเราติดเชิงชายนะครับตัวเนี้ย จะได้ติดง่ายนะครับผม ก่อนที่เราจะมุงหลังคาเราก็จะติดเชิงชายให้รอบก่อนนะครับผม ไม้เชิงชายเราก็จะติดให้ได้ระดับคือเสมอหลังแปนะครับผม ส่วนใหญ่ผมจะติดเสมอหลังแปทั้งหน้าทั้งหลังทั้งข้าง นะครับผมโดยรอบแล้วก็เพื่อให้เสมอกันเลยเวลาเราวางแผ่นหลังคาเราก็จะวางทับบนตัวนี้ไปเลยนะครับก็จะเสมอกันหมดเลยนะครับบนหลังแปนะครับผม เนี่ยครับชื่อหลักๆก็จะเรียกอยู่ประมาณนี้นะครับก็มีไม่กี่อย่างนะครับของหลังคาทรงโมเดิร์นหมาแหงนนะครับเดี๋ยวต่อไป ผมจะ เอาทรงจั่วแล้วก็ทรงปัญญามาเรียกอีกทีนะครับ ถ้า ผมเรียกผิดถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็จะเรียกอย่างนี้นะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ บางทีก็อาจจะไม่ถูกต้องสัก 100% แต่ผมคิดว่าที่ผมใช้เรียกมาก็ <laughs> ดูก็น่าจะโอเคอยู่นะครับผม เนี่ยครับ พอเราติดเชิงชายเสร็จแล้วใช่ไหมต่อไปเราก็จะมุงแผ่นหลังคานะครับผม อย่างแผ่นหลังคาที่เราทำตัวนี้นะครับ หลังคาแบบนี้ส่วนใหญ่เราจะใช้หลังคาเป็นเมทัลชีตนะครับผม เมทัลชีตก็มีความหนาหลายแบบนะครับผมหลายหลายหลายความหนานะครับผม มีตั้งแต่ 0.28 25 อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่หลักๆ ผมจะใช้ อยู่ที่ 0.30 ขึ้นไปนะครับผมแล้วแต่สเปคงานนะครับ แต่ส่วนใหญ่เลยจะใช้อยู่ที่ 0.35 นะครับ เป็นบ้านต่างจังหวัดนะครับผมเป็นบ้านต่างจังหวัด เป็นบ้านทรงโมเดิร์นหมาแหงนนะครับผมเนี่ยแผ่นหลังคาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ความยาวเราก็จะใช้ทีเดียวเลยอย่างบ้านตัวนี้ยาวประมาณ 11 เมตร 12 เมตรเราจะสั่งทีเดียวจากร้านเลยความหนาความยาวนะครับผม แล้วแต่หน้างานนะครับผมความยาวแล้วก็ลอนของหลังคาเมทัลชีตเนี่ยเราซ้อนกันแล้วอยู่ประมาณ 76-75 เซนนะครับผมประมาณนี้ ต่อแผ่นหนึ่งนะครับผมความยาวแล้วแต่เราเลือกเอานะครับ ความหนาก็เหมือนกันนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นตัวครอบข้างของหลังคาเมทัลชีตก็จะมีครอบข้างเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเราติดเชิงชายหน้า8เนี่ยผมจะใช้เขาเรียกว่าขนาด 457 นะครับผมเป็นลอนมาตรฐานข้างบนก็จะกว้างอยู่ประมาณ 25-27 เซนนะครับผม ขอบข้างอยู่ประมาณ 12 เซนนะครับผม ส่วนตัวในนี้ก็เรียก flashing นะครับตัวที่ลูกศรชี้นะครับตัวที่จะไปติดกับผนังใต้หลังคานะครับผม ตัวนี้จะเรียก flashing นะครับตัวชนผนังส่วนใหญ่ flashing ก็แล้วแต่เราสั่งร้านนะครับผมร้านที่ขายเมทัลชีตเนี่ยครับเขาจะมี รูปแบบให้เราเลือกนะครับผมว่าเราต้องการกดปีกสูงเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับผม อันนี้คือจะเรียก flashing นะครับภาษา ตัวที่ร้านเขาเรียกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเรียก flashing นะครับ เนี่ยครับตัวลูกศรชี้นั่นก็คือผนังใต้หลังคานะครับ สีเหลืองๆเนี่ยครับ ตัวนี้ผมทำเป็นสีเหลืองๆไว้ให้เข้าใจนะครับ ผมว่าเป็นผนังใต้หลังคาแล้วแต่เราเลือกนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นไม้เชอร่านะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอมีประโยชน์ให้สำหรับบางท่านที่ยังไม่รู้จักกันนะครับผม เพราะว่าบางอย่างผมก็ไม่รู้จักจริงๆนะครับผม หวังว่าผมพอจะเรียกถูกอยู่บ้างอยู่นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ต้องขอบคุณมากนะครับผม ครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ